ขอต้อนรับสู่ Professional ที่นี่มืออาชีพ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ โอกาสในการประกอบอาชีพอย่างมีคุณภาพมาตรฐานสากล เพื่อนำมาพัฒนาศักยภาพของตนเอง สร้างรากฐานที่แข็งแรงและมั่นคง ถ้าจะพูดถึงอุตสาหกรรมโลจิสติกส์หรือว่าการขนส่งสินค้าและพัสดุนั้นถือว่าขยายวงกว้างและมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของประเทศเป็นอย่างมากนะครับ และแน่นอนครับเมื่อไหร่ที่มีการแข่งขันกันสูง เราก็ต้องการบุคคลที่มาทำหน้าที่นี้ด้วยความเป็นมืออาชีพ คำถามครับว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนเหล่านั้นเป็นมืออาชีพตัวจริง วันนี้ครับ Professional ที่นี่มืออาชีพมีคำตอบให้ และจะมีแนวทางไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงไหมครับ
ปิยนุชสำริดนะคะ รองนายกสมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ไทย โลจิสติกส์คือการบริหารจัดการการขนส่งสินค้าจากผู้ส่งไปถึงผู้รับปลายทางให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่สุดค่ะ ปัจจุบันเราอยู่ในยุคของ Disruptive Era การแข่งขันรุนแรง มีสิ่งที่ท้าทายและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความรู้และทักษะของคนสำคัญและจำเป็นในปัจจุบันและอนาคตต่อไปค่ะ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเป็นองค์กรของภาครัฐที่ช่วยผลักดันและส่งเสริมให้คนเป็นมืออาชีพในอาชีพที่เขาทำอยู่ ถ้าคนของเราเก่งธุรกิจผู้ประกอบการก็จะแข่งขันได้ ประเทศชาติก็จะแข่งขันได้ค่ะ จะดีกว่าไหมถ้าท่านได้รับการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพและสมาคมวิชาชีพ เพื่อแสดงให้เห็นว่าท่านคือมืออาชีพตัวจริง
The future is now.
มาตรฐานอาชีพเรื่องโลจิสติกส์นะครับเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งนะครับที่ทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งจำนวนผู้ที่มารับการประเมินเนี่ยมีจำนวนนับหมื่นรายเลยทีเดียว แล้วก็เป็นอาชีพที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ การจัดการอาชีพด้านนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญเพื่อให้สินค้าไปถึงปลายทางได้รวดเร็ว แล้วก็ยังคงคุณภาพความสดต่างๆอยู่ เรื่องของการปนเปื้อนเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยระหว่างการขนส่ง เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างในรายละเอียดของสมรรถนะที่เราต้องมีการประเมิน เพราะนั้นท่านก็สบายใจได้ว่าเรามีมาตรการในการเตรียมการสนับสนุนการประเมินกลุ่มบุคลากรเหล่านี้เนี่ยนะครับให้มีเพียงพอนี่คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการครับ
การที่คุณมีใบรับรองคุณวุฒิวิชาชีพ จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ นั่นแหละครับจะเป็นเครื่องการันตีได้ว่าคุณมีมาตรฐานอาชีพนี้ที่ดี และคุณคือมืออาชีพตัวจริง และนี่คือรายการ Professional ที่นี่มืออาชีพครับ
Is now.